สวัสดีค่ะ ไม่เจอกันหลายวันนะจ๊ะ โอ้โห จะปีใหม่แล้วนะคะ ก็มาในของขวัญนะคะ ซีรีส์นะคะ ซีรีส์ชีวิตใหม่ ซีรีส์ของขวัญปีใหม่นั่นเองนะคะ ก็ทำต่อเนื่องกันไปเลยนะคะ ก็ตอนนี้ ก็จะบอกว่ามาประกาศอย่างเป็นทางการใช่ไหม จะเลิกใช้คำว่าครูลิซ่านะคะ จริงๆแล้วรักมากนะคะ ให้เกียรติตัวเองเรียกครูลิซ่าเนี่ยเป็นเกียรติอย่างยิ่งแล้วก็รักมากๆนะคะ ใช่มากๆ แต่ด้วยความที่ อาจารย์หรือครู ของครูเนี่ย นะคะ ท่านให้ลดตัวตนทิฐิมานะ เพราะว่าเวลาเราใช้สวมสมมุตินี้ไปนานๆเนี่ย มันจะเกิดอีโก้นะคะ มันจะเกิดการแบ่งชั้นแบ่งพวก ซึ่งมันยังไม่เป็นธรรมชาติกับสังคมอารยะนะคะ เพราะว่าหัวใจของตัวเองเนี่ยนะคะ ของครูจริงๆเนี่ย คือครูมาสร้างสังคมอารยะ งั้นสังคมอารยะเนี่ยต้องเป็นความเท่าเทียมกันนะคะ ไม่มีเด็กไม่มีผู้ใหญ่ ทุกคนจะอยู่ในระดับที่ เท่าเทียมกันหมดนะคะ อายุไหนในจักรวาลนี้ก็เท่ากันหมด งั้นก็เลยขอเรียกตัวเองว่าเหมือนเดิมนะคะ กลับย้อนกลับมาเป็นตัวเองเมื่อปีที่แล้วก็ใช้คำว่าดิฉัน อีฉัน หรือว่าอีเจนะคะ อีเจเอลิซา เรียกเจเอลิซา ให้เป็นกันเอง ให้เป็นพี่เป็นน้อง เพื่อ เราอยู่ในกลุ่มปราชญ์นะคะ นักปรัชญาเนี่ยสังคมนักปราชญ์นั่นเอง ก็เราจะ ไม่ยกตนข่มท่านนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก แต่ความจริงแล้วว่าภายในนั้นน่ะ เวลาเรายกระดับจิตของเราขึ้นมาอีกเนี่ย การถ่อมน้อมอ่อนน้อมถ่อมตนของเรา เหมือนรวงข้าวของเราก็ต้องย้อยลงมามากขึ้นนะคะ ดังนั้นก็เลยมาประกาศให้รู้ว่าตั้งแต่นี้ไปก็ขอสวมสมมุติเป็นคนธรรมดานะคะ มีความสุขที่สุดแล้วนะคะ แต่จริงๆก็ด้วยเกียรติภายในก็ยังครูก็แล้วแต่ค่ะ ใครจะเรียกครูเหมือนเดิมก็ได้นะคะ แต่ครูอยากกลับมาเป็นตัวที่ไม่ติดตัวตนที่สุดนะคะ เพื่อเป็นการไม่ให้ตัวเองหลงด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ทั้งเดือนเลย จะเห็นว่าไม่ได้ออกมาทำคลิปหรือว่ามาไลฟ์เลยนะคะ เพราะว่า อยู่ในช่วงกลั่นกรองนะคะ แล้วก็จะปีใหม่ด้วย ก็เพื่อเป็นของขวัญให้กับชีวิตตัวเองในการที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่เนี่ย เราต้องคลีนก่อนนะคะ ก็เกิดการทบทวนตั้งแต่1ปีที่ผ่านมาเราได้เรียนรู้อะไรมากมายนะคะ เติบโตมากมายออกมาแบ่งปันกันนะคะ เป็นพี่เป็นน้อง แล้วก็ขอบคุณแฟนเพจ ขอบคุณเพื่อนๆกัลยาณมิตร รวมถึงเพื่อนคนเก่าคนใหม่ทุกๆคนเลยนะคะ ตั้งแต่นี้ไปเราก็จะได้รู้จักกันมากขึ้นนะคะ แล้วด้วยความที่อีฉันนะคะ หรืออีเจนะคะ ขอสวมสมมุตินี้เพื่อ ลดอีโก้ตัวเองด้วยนะคะ เพื่อเตือนตัวเองไม่ให้หลง แสงสีและเกียรติยศอย่างที่ครูบาอาจารย์มาเขกกะโหลกนะคะ <laughs> ช่วงนี้ก็จะโดนแบบ กลับมาเรียนนะคะ กลับมา เริ่มต้นเหมือนที่เราออกมาจากวัดนะคะ ก็เรียกว่าคลีนนั่นเอง ทบทวนตั้งแต่1ปีที่ผ่านมามีอะไรบ้างที่ผิดถูกมากมาย เฟอร์นิเจอร์เข้ามาในชีวิตมากมาย ก็เลือกเอาเฉพาะ สิ่งที่เราชอบแล้วก็เป็นประโยชน์ที่สุดนะคะ บ้านของเราในใจของเราเนี่ยจะได้ไม่รกรุงรังนะคะ งั้นสังคม เราต้องสำคัญมากในชีวิตของเราทุกคนนั้นนะเราต้องรู้ว่าตัวของเราเนี่ยเราจะไปอยู่ในกลุ่มคนสังคมแบบไหนนะคะ นี่อย่างครู ก็ยังติดนะคะครูอย่างดิฉันอย่างเงี้ยฉันก็ชอบ เอาตัวเองมาอยู่ในสังคมปราชญ์นักปราชญ์นะคะ เป็นวิถีนักปราชญ์อะค่ะหรือที่เรียนเทรนกับมาสเตอร์ปรินเขาก็จะเรียกว่า วิถีของเศรษฐีข้างบ้านนะคะ ซึ่งตรงกับที่ตัวเองดิฉันเป็นอยู่แล้วนะคะ เป็นคนเรียบง่ายสมถะ แล้วก็ชอบใช้ชีวิตแบบนี้อยู่แล้ว ซึ่งเป็นชีวิตที่สุขสงบทรงพลัง แต่ส่วนตัวจะขอใช้ว่าสังคมอารยะนะคะ แล้วก็ วิถีผู้รู้นะคะ วิถีของผู้รู้นะคะ ก็คือสร้างสังคมอริยะธรรมจักษุนะคะ แต่เดี๋ยวก็จะไปเกี่ยวกับทางธรรมเกินไป ก็มานั่งคุยกับตัวเองว่าเฮ้ยรูปแบบของเราจริงๆเนี่ยอยากเป็นกันเอง อยากเป็นพี่เป็นน้อง แล้วก็ไม่อยากเอาเรื่องศาสนาเข้ามาข้องเกี่ยวเลย เพราะว่า สัจจะความเป็นจริงหรือธรรมชาติเนี่ยเอาเรื่องใดมาประกอบไม่ได้ เพราะว่าทุกอย่างเป็นหนึ่งเดียวกันนะคะ เราเป็นหนึ่ง กับทุกสิ่งอย่างในโลกนี้เป็นธรรมชาติ ดังนั้น ส่วนตัวเนี่ยดิฉันก็ เป็นสาย จิตวิญญาณที่ เรียกได้ว่าเป็นสากลนะคะ ที่ต้องการให้ตัวเองได้ออกมาแบ่งปันนะคะ สื่อสารให้กับผู้คนได้เข้าใจหรือว่าความเข้าใจจริงๆเนี่ยมันต้องเป็นผู้ปฏิบัติเองนะคะ ฟัง อย่างเดียวไม่เข้าใจ แต่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่อยากออกมาแบ่งปันนะคะ ไม่มากก็ตามจะน้อยก็ตามก็ต้องทำหน้าที่นะคะ เพราะแต่ความเป็นจริงเลยเนี่ยดิฉันจะบอกว่า ทุกอย่างอะถ้าเราไม่เข้าถึงเองอะมันไม่ใช่คำพูด เพราะว่าย้อนกลับไปตอนนี้จริงๆเนี่ย เห็นตัวเองเลยว่า2ปีที่แล้วคือภาษาจิตวิญญาณจริงๆเนี่ยคนที่เข้าใจ ธรรมชาติจริงๆเนี่ยพูดไม่เป็นนะคะ ส่วนตัวอีฉันมีปัญหาคือฉันพูดไม่เป็นนะคะ ฉันถึงต้องมาถอดรหัสมาฟังครูบาอาจารย์เนี่ยฟังมาสเตอร์ปรินเพื่อให้เอา คำศัพท์ ภาษาสากลมาถ่ายทอดนะคะ แต่ความเป็นจริงก็คือคนหลายๆคนก็เป็นเชื่อเหลือเกินว่าก็เป็นอย่างดิฉันนะคะ ที่ เข้าใจหมดแล้วแต่พูดไม่ได้นะคะ พูดไม่ได้ถ่ายทอดไม่เป็น คุณก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ แต่มันถึงจุดวาระของอีฉันเองที่จะต้องออกมาทำหน้าที่นี้นะคะ คือทุกคนอ่ะมันจะถูกการกลั่นเกลามาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมันก็ความเข้าใจจริงๆความลึกซึ้งจริงๆกับ ธรรมชาติน่ะไม่มีคำพูด ไม่ใช่คำพูดค่ะเราใช้ภาษาจิตอย่างเดียวเราสามารถสัมผัส ลึกซึ้ง ได้ด้วยตัวเองเป็นปัจจตังเป็นของเฉพาะตัวเฉพาะตนซึ่งเอามาอธิบายเป็นภาษามนุษย์ไม่ได้อะนะเอาพูดตรงๆเลยที่คนที่เข้าใจจริงๆจะเป็นแบบนี้นะคะแต่อย่างนี้เรามาอยู่ในยุคปัจจุบันนะคะอันนี้เล่าให้ฟังว่าส่วนตัวออกมาใช้ชีวิตทางโลก2ปีกว่าๆเนี้ยซึ่ง นักจิตวิญญาณหลายๆคนเนี่ยพอคือส่วนตัวดิฉันเนี่ยไม่ได้มีปัญหาเรื่องกลับสู่ธรรมชาติเพราะเรามาจากจุดนั้นอยู่แล้วเรามาจากสายนักบวชสายธรรมะสายของจริงเลยนะคะซึ่งของจริงไม่ได้สร้างภาพเสแสร้งแค่ไปนอนป่าหนึ่งคืนแล้วออกมา สร้างภาพอะไรเงี้ยมันง่ายค่ะการแค่นั้นมันง่ายมาก แต่ธรรมชาติที่แท้จริงไม่ใช่ตรงนั้นดังนั้นคนที่เข้าใจจริงๆเนี่ยเขาไม่ทำกันนะคะ ครูไม่ได้อยากออกมาต่อว่าพูดอะไรแต่ว่าถ้าเราเป็นของจริงเนี่ย เขาไม่เอามาประกาศ <laughs> มันเป็นเรื่องวิถีนักปราชญ์ของเรามันเป็นเรื่องน่าอายมากๆเลยมันเป็นเรื่องที่น่าอับอายมากๆเลยที่ อย่างหลวงพ่อเนี่ยท่านจะด่าอย่างครูเนี่ยโดนเขกกะโหลกเวลา ตอนออกมาใหม่ๆก็ยังชอบอยู่นะคะก็วิบากมันออกมันเป็นจริตราคะอะค่ะครูก็มาจากตรงจุดนั้นครูอีกดิฉันคือเราก็มาจากจุดนั้นน่ะนะคะแต่พอถึงจุดหนึ่งเราก็โดนเขกกะโหลกแล้วก็ล้างอัตตามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็ จะรู้สึกละอายเองนะคะไม่ว่าจะเป็นการโชว์เงินโชว์ทองโชว์ของที่มีโชว์อะไรแบบเนี้ยคือวุฒิภาวะของเรานะคะวุฒิภาวะของเรา ยังไม่เข้าใจไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะแล้วก็1ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็บอกตรงๆว่าเติบโตจากประสบการณ์ขอบคุณครูหรือโค้ชทุกๆคนนะคะที่มาให้เห็นตัวเองนะคะ นี่แหละเป็นเหตุผลว่าทำไมครูลิซ่าถึงไม่ใช้ครูอีกต่อไปเพราะว่า เราเห็นครูหรือเห็นโค้ชหลายๆคนเนี่ย สอนอะไรกันที่มันไม่ใช่ทางสว่างอ่ะคุณเข้าใจไหมคือก๊อปปี้กันมาแล้วก็มาสอนเราก็เลยไม่เอาอ่ะสังคมแบบนี้เราถอนตัวเองออกมาเลยดีกว่าเพราะเราไม่อยากใช้หรือว่าใช้ในพื้นที่นั้นเหมือนเขาคือเรามีความเป็น unique คือเป็นความที่ไม่ชอบอะไรเหมือนใครอยู่แล้วนี่ทุกคนอ่ะเวลาที่ เข้าถึงโลกภายในมันเราไม่อยากเหมือนใครเราไม่อยากเป็นแบบใครเพราะเรามีในรูปแบบของเราเป็นของเรา นี่อะไรที่มันจะไปเป็นคนอื่นเนี่ยมันทุกข์ ก็เลยมานั่งคุยกับตัวเองก็ตกผลึกอะไรเยอะมากค่ะเดี๋ยวจะค่อยๆออกมาคือมันไม่สามารถออกมาเป็นพูดภาษาหยาบได้เพราะว่าภาษาจิตมันเร็วมากถูกไหมคะเวลาที่จูนกับจักรวาลนั้นเนี่ยจูนกับอะไรอะไรเนี่ยธรรมชาติเนี่ยมันคือมาเยอะมากแล้วก็จำไม่ได้นะคะจำไม่ได้แต่ว่าเวลาถ่ายทอดก็ค่อยๆออกมา เพราะภาษามนุษย์เนี่ยออกตรงๆนะมันเหนื่อยมันเมื่อยกว่าจะกลั่นกรองเอ้ยมันพูดว่าอะไรวะอะไรเงี้ยมันต้องมากลั่นกรองแล้วมันพูดหยาบอีกทีซึ่งมันเหนื่อยแล้วมันหนักมากมันต้องใช้ทิฏฐินะคะจริงๆแล้ว คนที่พูดเก่งๆเนี่ยมันต้องใช้ทิฏฐิแต่มันใช้ทิฏฐิแบบเข้าใจ นะคะ ครูไม่ได้ปฏิเสธนะคะทั้ง เรื่องอัตตาตัวตนเรื่องอะไรเนี่ยแต่เราต้องใช้มันอย่างเข้าใจไงคะว่าการออกมาสร้างตัวตนการมาพูดการมาอะไรเนี่ยบรรยายอะไรพวกนี้มันใช้ทิฏฐิมานะหมดเลยแต่เราเขาใช้เข้าใจและไม่หลงมัน พอเราไม่หลงมันปุ๊บเนี่ยเราก็อยู่กับมายาแบบไม่หลงมายาเข้าใจไหมคะ เนี่ยทำให้ส่วนตัวนะดิฉันก็กลับมาคุยกับตัวเองว่าไม่เอาแล้วว่าวิถีของเรา เรา มาอยู่ในกลุ่มนักปราชญ์เนี่ยเราต้อง การเคารพของวิถีนักปราชญ์เนี่ยเขาเคารพกันที่ องค์คุณตัวในอยู่แล้วนะคะเราไม่ได้ดูว่าเขาเด็กเขาผู้ใหญ่แต่เราฟังความคิดเห็นนะคะซึ่งเปิดโลกทัศน์ให้เท่าเทียมกันหมดแล้วนะคะ เนี่ยมันเป็นสังคมสากลเป็นกลางนะคะที่เรียกว่าสังคมอารยะนี่คือเราไม่แบ่งฝักแบ่งฝ่ายไม่มีคนจนไม่มีคนรวยไม่มีเด็กไม่มีผู้ใหญ่ไม่ทุกอย่างจิตวิญญาณดวงเนี่ยมีสิทธิ์เท่าเทียมกันหมดเลยแต่วุฒิภาวะทางจิตวิญญาณนั้นน่ะ ไม่เหมือนกันไม่เท่ากันเพราะการเกิดเป็นมนุษย์เนี่ย มาหลายชาติไม่เท่ากันการเติบโตของจิตวิญญาณก็ไม่เท่ากันเหมือนเด็กบางคนเขาเป็นพระอริยะมาเกิดแล้วนะบางทีคำพูดเขาก็ออกมาปุ๊บเนี่ยเรารู้เลยว่าคนเนี้ย เป็นคนแก่คนที่มีปัญญาเป็นอริยะมาเกิดอะ แล้วคือสามารถรู้ได้อะสามารถรู้ได้จากไหนความอัจฉริยะของเขา ความอัจฉริยะของเขาเนี่ยเราสู้เขาไม่ได้เราต้องยอมรับองค์ในของเขาเพราะองค์ในจิตวิญญาณเนี่ยไม่ได้เปลี่ยน ถูกไหมคะไม่ได้เปลี่ยนงั้นการเคารพกันซึ่งกันและกันเนี่ยเราจะฟังจากคำพูดเราจะมาตัดสินแค่ภายนอกไม่ได้ ถูกไหมคะ เนี่ย ดิฉันก็เลยออกมาเป็นแบบอลิสาคุตศิลป์เหมือนเดิมเพราะก่อนนั้นคือปีที่แล้วก็ใช้แบบนี้แต่ตอนนั้นน่ะจิตของเรามันยัง เขาเรียกอะไรวุฒิภาวะแล้วก็เรายังไม่เข้าใจโลกออนไลน์โลกอะไรเยอะแล้วเราก็ต้องไปเรียนรู้นะคะ1ปีที่ผ่านมานี่คลุกโคลนค่ะ เลยมานั่งเงียบๆมา1เดือนเนี่ยคือองค์คุณพากลับบ้านนะคะแล้วก็ทบทวนทั้งหมดเลยนะคะ เนี่ยซีรีส์ของขวัญปีใหม่เนี่ยก็เลยทำซีรีส์ของขวัญปีใหม่โดยการ ไม่รู้ละกี่วันนะคะ day นี้เป็น day 1ก็แล้วกันนะคะก็จะทำไปเรื่อยๆไม่อยากตั้งเงื่อนไขแล้วก็คงจะทำไปแล้วก็ตอนนี้ก็มี4เพจนะคะ4เพจนะคะ จาก ปรับทุกยุคศรีวิไลก็เป็นชื่อของตัวเองเลยอาริสาคุตศิลป์ซึ่งเป็น นำเลยก็อยากเป็นตัวเองที่สุดนะคะแล้วก็เพจที่ชื่อครูลิซ่าสอนภาษาจักรวาลก็เปลี่ยนเป็นเอลิซ่าจูนภาษาจักรวาลนะคะแล้วก็อีกเพจหนึ่งไว้เป็นโปรแกรมจิตนะคะชีวิตมั่งคั่งนะคะที่ถอดออกมาจาก มาสเตอร์ปรินแล้วก็ ครูทางโลกบางส่วนนะคะที่มาเป็นโปรแกรม ชีวิตแต่ตรงนั้นใช้ไม่เยอะนะคะเพราะว่าโปรแกรมจริงๆเราไม่ต้องไป อะไรมากมายหรอกเพราะเดี๋ยวเราจะหลงนะคะแต่ครูก็ จะแนะนำบางส่วนก็คือวาจาสิทธิ์พลิกชีวิตนะคะเป็น mindset นะคะ mindset ในการใช้ชีวิตทางโลกนะคะ mindset เนี่ยคือเรื่องของวิญญาณแล้วก็มาประกอบเป็นร่างถูกไหมคะกายจิตและวิญญาณแต่กายกับจิตเนี่ยมันเป็นส่วนของวิบากคือลำบากนะคะแต่ครูคือเรียนเรื่องศาสตร์การโปรดสัตว์มาเนี่ยเราไม่ได้ใช้กายไม่ได้ใช้จิต กายเนี่ยเอาไว้เป็นสื่อเฉยๆนะคะเราไม่ได้ใช้จิตนะคะแต่เรื่องโลกิยธรรมหรือว่าชีวิตทางโลกเนี่ยคือมันใช้จิตแต่จิตมันเป็นความคิดมันยังเป็นความลำบากอยู่แต่ถ้าศาสตร์การโปรดสัตว์เนี่ยเราไม่ได้ใช้กายไม่ได้ใช้จิตแต่เราไปใช้เรื่องของวิญญาณ วิญญาณธาตุเอากายหยาบของเราไปช่วยจิตวิญญาณตามสถานที่ต่างๆเดี๋ยวจะลึกเดี๋ยวจะค่อยมาถ่ายทอด เรื่องวิชาที่ดิฉันมีอยู่ก็แล้วกันนะช่วงนี้ก็ยังติดครูอยู่นะคะเพราะว่าองค์คุณองค์ธรรมก็มาสอนนะคะก็จริงๆแล้วจริงๆก็รักความเป็นครูมากๆแต่ที่ไม่อยากใช้เนี่ยเพราะว่าองค์คุณสื่อมานะคะไม่ อยากให้เรียบง่ายนะคะให้เรียบง่ายเพื่ออะไรเพื่อความปลอดภัยของตัวเองเพราะนึกถึงตอนที่ ตัวเองเป็นนักบวชนะคะก็มี ญาติโยมที่มาเรียกแม่ชีแล้วรู้สึกว่า เราไม่ชอบนะคะก็เลยเนี่ยเลือกรูปแบบแบบนี้แล้วไงเวลาเราออกมาเป็นฆราวาสทำไมเราต้องไปใช้ครูเป็นอาจารย์ล่ะให้เราเหนือกว่าคนอื่นอีกมันก็มีเหลื่อมเข้าใจไหมคะวัฒนธรรมไทยยังติดตรงนี้ดังนั้นส่วนตัวดิฉันก็เลยเป็นผู้นำด้านจิตวิญญาณตรงนี้ให้ทุกคนนะออกจากตรงจุดนี้ถ้าคุณจะขึ้นมาในระดับแบบ สังคมอริยะหรือสังคมนักปราชญ์เนี่ยเราต้องเป็นแบบ ติดดินที่สุดอะค่ะต้องอ่อนน้อมถ่อมตนเหมือน อย่างครูบาอาจารย์เลยเนี่ยของดิฉันเลยเนี่ยก็เขาก็ไม่มีใครสักคนที่เรียกตัวเองว่าครูนะคะ ก็อย่างคุณธนนท์ก็สอนเรื่องการโปรดสัตว์มา3ปีที่ไปเรียนได้นะคะสัจธรรมไลฟ์นะคะแล้วก็องค์คุณใหญ่ของครูก็หลวงพ่อโพธิ์ศรีสุริยเขมาโตอยู่แล้วนะคะนี่เป็นองค์พ่อ องค์คุณที่ตัดสายสะดือที่ให้มาทำงานด้านนี้โดยตรงเกื้อกูลโลกนะคะ แล้วก็ด้วยความที่เป็นคนที่เรารักความมั่งคั่งนะคะเพราะว่าบารมีของเราอาจจะมาแบบนี้แล้วก็มาเรียนทฤษฎี กลับหลังหันกับมาสเตอร์ปรินนะคะแต่จริงๆแล้วเป็นคนที่กลับหลังหันอยู่แล้วนะคะแต่ ชอบงานมหัศจรรย์นะคะทฤษฎีที่มาสเตอร์ปรินสอนไว้ดีมากคือชอบว่าเราเอาใช้ชีวิตทางโลกเราก็ต้องมีงานถูกไหมคะก็ ใช้ทฤษฎีงานมหัศจรรย์แล้วก็เศรษฐีข้างบ้านซึ่งมันตรงกับนิยามวิถีชีวิตของดิฉันพอดีนะคะก็แนะนำครูบาอาจารย์ ทุกคนท่านก็ไม่ได้ใช้ตัวเองเป็นครูเป็นโค้ชใช่ไหมแล้วมันก็เป็นคือท่านเป็นไอดอลเราก็ต้องเดินตามไอดอลแบบท่านสอนไว้ให้เป็นแบบนี้ว่าอย่าไปใช้ครูใช้โค้ชใช้อาจารย์ให้คนถ้าเขาจะเคารพเราจริงๆให้เขาเคารพที่เราเป็นเรา เขาจะมาเรียกครูมาเรียกอาจารย์มาเรียกแม่นะคะบางคนก็มาเรียก ดิฉันว่าแม่มาอะไรก็แล้วแต่เขาจะให้เกียรติเราอะไรก็ได้แต่เราอย่าลืมตัวเองอย่าลืมตีนนั่นเองนะคะเอาพูด แบบนี้นะคะแล้วเราก็เป็นคนที่มาสายบ้านๆแบบนี้ซึ่งเอาไว้กล่อมจิตตัวเองด้วยไม่ให้หลงไปกับภาพมายานะคะแล้วก็ ไม่เกิน2ปีนะต้องกลับถอนนะคะถอนกลับสู่ธรรมชาติที่แท้จริงเลยเพราะว่าถ้าเราไม่ถอนเนี่ยมันหลงขนาดตัวเองดิฉันเองเป็นคนที่ ไม่เคยกะ คือไม่ได้ห่างครูบาอาจารย์เลยนะคะยังแอบหลงไปเลยนับภาษาอะไรกับคนที่ไม่เคยล้างจิตล้างใจเลยถูกไหมคะมันแน่นอนค่ะดังนั้นถ้าเราไม่เคยรื้อบ้านเราไม่เคยทบทวนเลยว่าเราผิดเราพลาดเราอะไรมาบ้านเราไม่เคยชำระจิตชำระใจมันแน่นมันเปื้อนเพราะทุกวันเนี่ยมันเกิดทุกวันตายทุกวันถูกไหมคะ งั้นก่อนปีใหม่เนี้ยเป็นซีรีส์ของขวัญปีใหม่เนี้ยอยากให้ทุกคนนะกลับมาทบทวนชีวิต1ปีที่ผ่านมา เรามีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างที่เราจะต้องปรับปรุงชีวิตนะคะอะไรไม่ดีรื้อออกไปล้างออกไปอย่างช่วงนี้ครูลบเพื่อนเยอะมากนะคะเพื่อนใน Facebook พบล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 บพยายามจะลบเฟซเก่าก็ลบไม่ได้นะคะเพราะว่ามัน เข้าไม่ได้นะคะจะไปลบเพจลบทิ้งทั้งหมดเลยล้างขยะล้างบางเนี่ยอยู่ๆดีๆก็เอาแบตเตอรี่มาไถหัวเองเนี่ยเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะ มาขนาดนี้แล้วนะคะเห็น ก็หวั่นๆเหมือนกันแต่ถ้ามันไม่เข้าท่าครูก็ skinhead เลยรู้สึกว่าเราคิดถึง moment ที่เราบวชคือบวชนอกบวชในจริงๆอ่ะมันสะอาดมันหมดจดเพราะว่า มันเป็นการใช้สมมุติแบบที่สุดผู้หญิงเราเรื่องราคะเนี่ยอันดับหนึ่งนะคะถ้าเราจะเอาหมดจดจริงๆอ่ะคนนั้นต้องสละราคะจริต โมหะกับราคะมาคู่กันค่ะ คนที่ยังไม่ได้ล้างจริตเนี่ยยังไงก็โดนอะไรที่กล่อมจิตได้ง่ายมากอะเพราะว่า เรายังทนเห็นตัวเองสภาพที่ไม่สวยไม่ได้นี่คือราคะจริตน่ากลัวมากเป็นตัวที่หลุดพ้นได้ยากสำหรับผู้หญิงบางคนแล้วก็บางคนที่รักสะอาดเกินไปอะไรพวกนี้เขาเรียกว่าติดตัวห่วงพระเขาเรียกบริโภคนะคะซึ่ง ครูก็ล้างตัวนี้นะคะตัวราคะจริตเนี่ยมันก็มากวนมันเป็นตัวกวนนะคะเป็นตัวก่อกวนที่เป็นตัวดึงอะค่ะเป็นตัวดึงจิตของเราให้ ตกต่ำได้เร็วที่สุดนะคะเพราะว่าเราห่วงสวยเราไปไหนแล้วเราห่วงสวยดูไม่ดีนู่นนู่นดูนี่เนี่ยมันมืดหมดเลยมันไม่มีวันที่จะสว่างจริงๆเพราะจิตที่ประภัสสรสว่างจริงๆเนี่ยมันต้องไร้ห่วง มันต้องไร้อะค่ะมันต้องไร้ได้อะคือกูไม่ต้องไม่สนใจอะไรประมาณเนี้ยหน้าตาจะยังไงอะไรเงี้ยมันต้องปล่อยวางได้มันจะโดนทดสอบจิตค่ะวันที่คุณจะต้องสละที่ประเสริฐที่สุดของลูกผู้หญิงก็คือสละราคะ อันเนี้ยเพราะมันทำได้ยากที่สุดครั้งหนึ่งถ้าคุณโกนหัวได้แล้วเนี่ย คุณสละอะไรไปเยอะมากเป็นมหากุศลที่รุนแรงมากนะคะ เป็นมหากุศลกับจิตใจตัวเองได้รุนแรงมากนะคะแต่เราไม่ได้ไปทำอวดใครแต่เราเอาไว้ขัดเกลา จิตใจ ด้านมืดของเราให้ ใสขึ้นใสขึ้นใสขึ้น อาการห่วงน้อยลง สภาวะจิตก็ใสขึ้นจิตก็พระสอนขึ้นนะคะตามนั้นนะคะวันนี้ มาให้แบบนี้นะคะเพราะว่าไม่ได้ออกมา สื่อสารหลายวันนะคะก็ขอให้เป็นของขวัญปีใหม่นะคะวันนี้ก็ใกล้สิ้นปีแล้วก็อยากทำอะไรที่เป็นของขวัญให้กับทุกๆคนนะคะที่เข้ามาฟังขอให้มีส่วนโดยทั่วกันไปทุกชั้นทุกภูมิทุกชีวิตจิตวิญญาณนะคะเจ้ากรรมนายเวรของเจ้ากรรมนายเวรของเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายนะที่ เข้ามาฟังเข้ามาดูที่มีส่วน ในการเกื้อกูลกันตั้งแต่อดีตกาลจนถึงปัจจุบันมานะคะก็ขอให้เรามาเกื้อกูลซึ่งกันและกันต่อไปอีกนะคะบุญใดที่ดิฉันทำมาทุกภพทุกชาติทุกยุคทุกสมัยส่วนไหนที่เป็นส่วนดีส่วนไหนที่เป็นบุญกุศลนะคะขอให้ทุกชีวิตจิตวิญญาณที่เข้ามาฟังนะคะได้มีส่วนเท่าๆกันหรือมากกว่าดิฉันไปตลอดกาลนะคะด้วยพลังแห่งรักและจริงใจจริงๆนะคะอลิสาคุตศิลป์ค่ะสวัสดีค่ะ